สวัสดีสาวๆสายฝอทุกคนค่ะ โอ๊ตมีวิดีโอพูดถึงน้องพยาบาลนะคะ เขาเจอกับฝรั่งเยอรมันนะคะ แล้วพวกก็มาหาวิดีโอนั้น ปรากฏว่าวิดีโอดิฉันหายจ้า ฉันลบไปด้วยอุบัติเหตุนะคะ ไม่ได้ตั้งใจเลย เนื่องจากเมื่อเช้านี้ป้าโอ๊ตไลฟ์นะคะ แล้วโอ๊ตก็มีปัญหาไลฟ์ป้าโอ๊ตแล้วโอ๊ตก็ลบไลฟ์ที่ใช้ไม่ได้โอ๊ตดูพลาดเองอะปกคล้ายๆกันไง ลบทิ้งไปแล้ว ใครที่ได้ฟังนะคะ มาฟังอีกรอบแล้วกันนะคะ รอบแรกพูดไปเนี่ย มีความสนุกสนาน มี inner มาเต็มนะคะ น้องพยาบาลของโบ๊ทเนี่ย เขาเรียนภาษาอังกฤษกับโบ๊ทนะคะ แนะนำให้เขาหาฝรั่งคุย คุยแบบโทรคุยกันนะ ไม่ใช่แชทเฉยๆ น้องก็เข้าแอปนะคะ น้องไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีอุปกรณ์แท็บเล็ตอื่นๆ มีโทรศัพท์มือถือเท่านั้น น้องก็ใช้แอปในโทรศัพท์มือถือ ทั้งฝรั่งที่คุยดี ฝรั่งที่โชว์ของ ฝรั่งที่เป็น scam นั่นแหละ เป็น scam scam นะ ฝรั่งที่หลอกเอาเงิน แต่ด้วยความที่น้องมีไหวพริบดี น้องฉลาด น้องจัดการอยู่หมัดจ้า ยกตัวอย่างนะคะ น้องบอกฝรั่งเนี่ย ให้ส่งเงินให้หน่อย ฉันจะเอาไปทำนั่นนี่นู่นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ฉันจะได้มาหาฉันอะอย่างนี้ประมาณนี้ด้วยนะ น้องบอกว่าฉันไปหาเธอก็ได้ ฉันจะเอาเงินไปให้เธอก็ได้ แต่ตอนนี้เนี่ย ฉันไม่มีเงินเติมน้ำมัน เธอส่งเงินมาให้ฉันเติมน้ำมันก่อนสิ แล้วฉันจะได้เติมน้ำมัน แล้วก็ขับรถไปหาเธอเอาเงินให้เธอ ทำนองนี้นะ น้องเขาเล่าให้ฟังแล้วผมก็ขำ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องนะคะ เอาไว้น้องเขามีเวลาดีๆเหมาะๆที่ไม่ยุ่งมาก น้องบอกจะทำวิดีโอเล่าให้ฟังนะคะ ถ้ามีวันนั้นก็จะได้ฟังนะ <laughs> เรื่องของน้องที่ว่าจะมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของปลายทาง เราจะคบกับใครจริงจังเนี่ย เราต้องมีปลายทางนะ ใครที่คิดแค่อะก็คบคบลองดูฟินฟินไปกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แบบนี้ไม่ต้องมีปลายทางก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราไม่ได้คบกับฝรั่งเพื่อเงิน ไม่ได้จะขอเงินเขา แต่เราเลือกคบกับฝรั่งที่เต็มใจให้เงินเราจ้า เหมือนกับเรื่องของน้องวันนี้นะคะ น้องก็คุยคุยแชทแชทฝึกภาษาอังกฤษกับฝรั่งหลายคนนะคะ เขาก็เล่นหลายแอปแล้วแหละโบจำไม่ได้แล้วล่ะว่ามีแอปอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็เป็นแอปเดทนะคะ น้องก็คุยทั้งอายุมากกว่า อายุน้อยกว่า อายุเท่ากันหลายคนนะคะ คนนี้เนี่ยเป็น เด็กน้อยเขาเรียกหนุ่มน้อย น้องอายุหลักสี่หนุ่มน้อยยังไม่ถึงหลักสี่นะคะสามปลายๆน้องก็ชอบพอสาวเจ้า ก็มีการส่งเงินมาช่วยเหลือ ช่วยค่าซ่อมรถ ช่วยค่านั่นค่านี่อยู่ สองสาม ครั้งนะคะ น้องรู้สึกผิด เพราะน้องไม่ได้คิดในเชิงชู้สาวกับหนุ่มน้อยนะคะ น้องก็มาเล่าให้โบทฟัง ทำยังไงดีล่ะ หนูรู้สึกผิดมากเลยอะ แล้วน้องเนี่ยไปบอกผู้ชายยังไงอะ โบทถามไปแล้วหนูบอกเขาไหมว่าหนูไม่ได้คิดอะไร น้องตอบว่าหนูบอก หนูไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดจะคบเป็นแฟน แค่คุยกันเป็นเพื่อนฝึกภาษาอังกฤษเฉยๆ หนุ่มน้อยก็ตอบมาว่า ฉันเข้าใจ ฉันรู้ ฉันเต็มใจช่วยเหลือเธอ ฉันก็ไม่ได้รวยหรอก ฉันก็มีเท่าที่ฉันช่วยเธอได้แหละ นิดๆหน่อยๆ ค่าเงินทางเยอรมันมากกว่าประเทศไทยอยู่แล้วไง เขาก็เหมือนกับแบ่งรายได้ของเขามาช่วยน้อง อันนี้คือเราประเมินของเรากันเอง เราก็ไม่รู้หรอกว่าการเงินของเขาเป็นยังไงนะ ผู้ชายเยอรมันเป็นหนุ่มแบงค์จากข้อมูลที่เขาเล่าให้ฟัง <laughs> พนักงานแบงค์นะจ๊ะ เขาก็คุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มีงอนกันบ้าง <laughs> ผู้ชายงอนว่าทำไมผู้หญิงไม่ตอบข้อความ เขาก็มีตัดพ้อกันไป น้องก็บอก ฉันไม่ได้ว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเธอ ฉันจะตอบเธอตอนที่ฉันสะดวกและว่าง <laughs> ผู้ชายก็หายงอน ผู้ชายบอกว่าฉันเป็นห่วง ฉันนึกว่าเธอไม่สบายหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า น้องก็คิดไกลคิดมาคิดจากที่เขาคุยกัน สรุปคือผู้ชายก็เป็นคนดีนะ เขาก็เอาใจใส่น้องดี พอมาถึงวันที่น้องบอกว่าเขาจะมาหาแล้วพี่โอ๊ตเอาไงดีล่ะ เธอก็คุยกับน้องว่าก็ลองดูก็ได้ ลองเจอกันดู ลองเปิดโอกาสตัวเองดู ให้โอกาสตัวเอง ทุกอย่างต้องลองไง ก็สรุปเสร็จสับก็มา มาโดยที่เป็นเพื่อนกันนะ ไม่ได้แบบจะมาเป็นแฟนอะไร เขาก็มามีเพื่อนมาด้วยหลายคน ก็เหมือนกับนัดเจอเพื่อน แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน ฝ่ายน้องก็มีเพื่อนไปอย่างเงี้ย หรือไม่มีปัวจำไม่ได้ละเพราะแรกๆอ่ะเขามีเพื่อนจะไปด้วยกัน แล้วก็มีเรื่องความคิดเห็นของเพื่อนกับตัวน้องไม่ตรงกัน เขาจะเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนหรือเปล่า หรือเขาไม่มีเพื่อนไปยังไง อันนี้ไม่รู้แหละ ปัวจำไม่ได้ ไปเที่ยวกับหนุ่ม ไปเที่ยวกับเพื่อนหนุ่ม ก็สนุกสนาน มีเหตุที่เกิดขึ้นที่น้องมาเล่าให้ฟังคือ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่มีความคิดไม่ตรงกัน แล้วก็แสดงกริยาที่น้องไม่โอเค แล้วก็มาคิดวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องปกติที่คนที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน คนที่มาจากประเทศที่ต่างกัน คนที่คุยคนละภาษา เกิดเหตุที่ไม่พอใจในแต่ละฝ่ายได้ แล้วในเรื่องของกิริยามารยาทที่ฝรั่งทำ น้องก็ไม่โอเค แต่น้องก็คิดได้ไม่เป็นไรไม่ค่อยคุยกันเขาก็คุยกันเลยนะคือเขาคิดนะวันที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็คิดเออเดี๋ยววันหลังเขาจะพูดเลยแล้วน้องก็พูดเขาก็พูดว่าเออเธอมาทำกิริยาแบบนี้แบบนี้ฉันไม่โอเคนะทางผู้ชายเขาก็บอกว่าเอ้ยแต่บ้านฉันทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาก็มาคุยกันเจอกันตรงกลางคลิปนี้ก็จบไปนะคะก่อนจะกลับผู้ชายถามน้องว่าฉันอยากจะติดต่อกับเธอรู้จักเธอมากขึ้นฉันไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วเธอว่าไงน้องก็มาเล่าให้ฟังผมก็ถามแล้วน้องว่าไงน้องบอกหนูไม่ได้ตอบเพราะหนูยังไม่มั่นใจตัวเองเลยว่าหนูจะยังไงเขาก็กลับไปแล้วเขาก็พูดคุยกันตลอดตลอดนะจนเมื่อไม่กี่วันนี้แหละน้องก็มาเล่าให้เฟิร์สฟังอีกว่าเขาขอเป็นแฟนเมื่อมกราแล้วเขากำลังจะมาอีกทีเดือนเมษามาครั้งนี้คือมาคนเดียวไม่มีเพื่อนเราจะทำความรู้จักกันตัวต่อตัวจ้ะก็ถามว่าเขาขอน้องเป็นแฟนแล้วตอบเขาว่าไงน้องบอกหนูก็ตอบตกลงก็ถามน้องไปว่าทำไมหนูถึงตอบตกลงโอ้หนูคุยรายละเอียดกับเขาไหมหนูมีปลายทางกับเขาไหมหนูคุยไหมว่าปลายทางหนูเป็นยังไงแล้วปลายทางเขาเป็นยังไงน้องบอกหนูไม่ได้คุยแต่หนูคุยอย่างอื่นคุยข้อตกลงกันเยอะมากแต่หนูไม่ได้คุยว่าปลายทางของเราสองคนเป็นยังไงทำไมหนูถึงคบเขาหนูก็แค่อยากลองก่อนพี่โอ๊ตเพราะหนูก็ไม่เคยมีแฟนฝอพี่โอ๊ตบอกน้องว่าไม่ได้ดิพี่โอ๊ตรู้ว่าน้องเนี่ยก็เป็นคนที่ซีเรียสกับความสัมพันธ์เหมือนกันไงน้องบอกว่าผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่จริงจังมากเลยหนูรู้ว่าเขาว่าจริงจังในการคบกับหนูเนี่ยยิ่งตรงเนี้ยยิ่งแค่ลองไม่ได้เลยนะเพราะบอกน้องว่าคุยก่อนว่าปลายทางเรากับปลายทางเขาอะเหมือนกันไหมถ้าปลายทางเรากับปลายทางเขาไม่เหมือนกันแล้วเราลองคบกันไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ต้องเลิกกันอยู่ดีอะก็เสียดายเวลาแทนพวกก็ไม่ได้อยากจะเผือกหรอก <laughs> พวกคุยกับน้องเขาเยอะแล้วพวกก็บอกน้องไปว่าถ้าไม่อยากให้พี่โอ๊ตมายุ่งอะนะคือพวกก็ไม่ได้อยากจะเผือกหรอกแต่พวกอะเสียดายเวลาน้องไม่อยากให้น้องอะเสียใจที่หลังด้วยไงเวลาที่ผ่านไปเวลาดีๆคนดีๆแต่ก็ต้องเลิกกันไปอยู่ดีอย่างเงี้ยน้องก็เออจริงด้วยอย่างเงี้ยถามน้องเห็นภาพไหมน้องบอกเห็นภาพเห็นภาพชัดมากน้องบอกว่าหนูจะไปคุยกับเขาแล้วหนูก็จะถามเขาก่อนว่าปลายทางเป็นยังไงตรงกันไหมน้องบอกว่าตอนที่พี่โอ๊ตบอกว่าให้พี่โอ๊ตเลิกยุ่งเลิกเผือกก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวน้องบอกไม่เป็นไรเลยหนูโอเคเพราะหนูไม่เคยมีใครที่จะปรึกษาด้วยหรือให้คำปรึกษาทุกเรื่องในชีวิตเพราะหนูโตมาเนี่ยหนูก็ตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวตลอดหลายครั้งหนูก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่หนูทำหนูตัดสินใจอะเป็นยังไงมันโอเคไม่โอเคหนูไม่รู้หรอก <laughs> ก็รู้สึกว่าเออนะพี่โอ๊ตเนี่ยมีประโยชน์กับน้องมีประโยชน์กับคนอื่นและมีประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วได้ประโยชน์จากข้อมูลที่พี่โอ๊ตเล่าให้ฟังนะคะก็รอดูว่าน้องกับหนุ่มเยอรมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะณตอนนี้พี่โอ๊ตไม่มีข้อมูลต้องรอให้เขามาเจอกันก่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฟังดูว่าไปคุยกันเรื่องปลายทางของเขาเป็นยังไงแบบไหนนะตอนที่พี่โอ๊ตคุยกับมิสเตอร์เนี่ยก่อนที่พี่โอ๊ตจะเริ่มความสัมพันธ์จริงจังของเราทำความรู้จักกันจริงๆนะโอ๊ตก็คุยก่อนนะว่าปลายทางของพี่โอ๊ตคือแต่งงานมีครอบครัวใช้ชีวิตร่วมกันทางมิสเตอร์ก็บอกว่าปลายทางเขาก็คือสิ่งเดียวกันมิสเตอร์ก็ถามพี่โอ๊ตมาว่าถ้าฉันเนี่ยฉันคือมิสเตอร์ย้ายออกจากอเมริกาไปอยู่ที่ไทยกับเธอไม่ได้เนี่ยเราจะไม่คบกันมากกว่าเพื่อนใช่ไหมเราจะไม่ทำความรู้จักกันมากกว่าเพื่อนใช่ไหมพี่โอ๊ตตอบมิสเตอร์ไปว่าข้อนั้นไม่มีปัญหาเพราะตั้งแต่ฉันตัดสินใจแล้วว่าเลือกผู้ชายที่ไม่ได้เป็นคนไทยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเป็นคู่ชีวิตฉันตัดสินใจแล้วว่าทุกสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงฉันทำได้เรื่องการย้ายออกนอกประเทศฉันโอเคไม่มีปัญหาเราก็เลยทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆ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 แล้วสุดท้ายเราก็จูงมือกันเดินไปถนนเส้นเดียวกันที่เป็นปลายทางของเราปลายทางของเราบรรจบกันแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเส้นทางใหม่ที่เดินไปพร้อมกันจนถึงทุกวันนี้ไงคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีในการติดต่อกับฝรั่งนะคะติดต่อกับชาวต่างชาติแล้วก็ได้เจอคนนั้นที่เขามีปลายทางเดียวกับคุณนะใครที่คบกันแล้วมีวิธีการของคุณแล้วคุณก็เจอคนดีๆโบ๊ทก็ดีใจด้วยนะโบ๊ทมาเล่าให้ฟังอันนี้คือวิธีของโบ๊ทนะคะแล้วก็โบ๊ทก็ปฏิบัติจริงๆแล้วโบ๊ทก็แนะนำให้ใครคิดว่าก็ดีไม่เสียหายอะไรก็เอาไปใช้ก็ได้นะคะหรือใครคิดว่าไม่น่าจะได้สำหรับตัวเองไม่น่าจะเป็นวิธีที่ work ไม่น่าจะเป็นวิธีที่มีผลดีตามที่อยากได้ก็ผ่านๆไปนะคะขอบคุณจ้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วก็ไปถึงจุดจุดนั้นที่ทุกคนอยากจะไปนะจ๊ะบาย